อนุโมทนาบุญ ครูไพบูลย์สามีกระต่าย พรรณนิภา บวชเรียบง่าย จากที่ทราบก่อนหน้านี้ว่า ครูไพบูลย์แสงเดือน เจ้าของค่ายเพลงจ้วดจ้าดสตูดิโอ นักร้องสาวเสียงดีกระต่าย พรรณนิภา และลูกชายน้องเพลินเพลง รวมถึงแม่ยายตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด-19 และได้รับเข้าการรักษาตัวจนหายดี และได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว และล่าสุดวันที่ 13 มกราคม ครูไพบูลย์ก็ได้ตัดสินใจละทางโลกเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์โดยมีพิธีอุปสมบทจัดขึ้นแบบเรียบง่ายที่จังหวัดเลย มีเพียงแค่คนในครอบครัวและคนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงาน โดยครูไพบูลย์ได้โพสต์ข้อความทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ธรรมะคือธรรมชาติ ชีวิตจึงต้องเป็นไปตามธรรมชาติ รักษาศีลแผ่เมตตาอโหสิกรรม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com